สวัสดีครับ ผม ซี เอ็ม ชัยยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินเป็นที่นานะครับ ที่ตั้งตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นาวิวภูเขา แล้วก็วิวทุ่งนา ไม่ไกลจากแหล่งชุมชน ใกล้มอราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น เนื้อที่ของที่ดินนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม แปลง ตรงนี้จะเป็นทางเข้า เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ยังไม่ได้เทถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้ ห่างน้ำ ห่างน้ำห่างไฟประมาณ ห้าร้อย เมตร พื้นที่ตรงนี้ห่างน้ำห่างไฟประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะอยู่ตรงกลางทุ่งนาเลยนะครับ พื้นที่ที่จะขายตรงด้านซ้ายมือนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง ทั้งหมดมี สาม แปลงนะครับ แปลงที่หนึ่ง สามไร่หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา แปลงที่สอง สองไร่สองงาน หกสิบหก ตารางวา และแปลงที่สาม มี หนึ่งไร่ เก้าสิบห้า ตารางวา ต้องการขายยกแปลงหรือแบ่งขายได้นะครับ โฉนดแบ่งแล้วนะครับ ต้องการขายไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ตรงนี้จะเป็นราคาตั้งไว้ยังต่อรองเจ้าของได้โดยตรง ตรงข้ามกับถนนจะเป็นลำเหมืองนะครับ มีน้ำตลอดปี ด้านซ้ายก็พื้นที่ที่จะขายนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แปลงที่หนึ่งไป สามไร่กว่านะครับ พื้นที่แต่ละแปลงนะครับ ติดถนนหน้ากว้าง บรรยากาศดี มีวิวภูเขาทุกแปลงนะครับ ตรงนี้ พื้นที่นะครับ ด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ และด้านตรงถนนจะเป็นด้านทิศตะวันตก พื้นที่ทั้งสามแปลงนะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เหมาะที่จะทำพวกบ้านสวน บ้านพักทางอากาศ รีสอร์ท ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ห่างถนนลาดยางประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ และสองฝั่งถนนนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับ พื้นที่แบ่งออกสามแปลงผมได้ทำผังไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรียบร้อย พื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นและตลาดสด และห่างตัวเมืองเชียงใหม่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ ออกจากพื้นที่ไปนะครับ วิ่งเส้นถนนของหมู่บ้านถนนหลัก เรียบร้อยเข้าถึงเส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็เลี้ยวซ้าย ตรงเข้าไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลก็ก็ถึงตัวเมืองเชียงใหม่ได้เลยนะครับ พื้นที่บรรยากาศดีนะครับ ไม่ต้องถมเยอะ โดยประมาณนะครับ พื้นที่ต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ข้อเสียของพื้นที่นะครับ ถนนยังไม่ลาดยาง ไฟฟ้าน้ำยังไม่ถึงนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอน ที่ตั้งตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวภูเขาทางด้านทิศดอยสุเทพได้นะครับ ด้านทิศใต้นะครับตรงนี้ ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ วิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา และไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากนะครับ เป็นส่วนตัวบรรยากาศดีนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากของอำเภอแม่ริมนะครับ เป็นพื้นที่นาก็ผืนนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ พื้นที่สวยบรรยากาศดีๆนะครับ เหมาะจะทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ และไม่ไกลจากราชภัฏสะลวงแม่ริมนะครับ ที่กำลังสร้างและมีนักศึกษาเข้ามาอยู่จำนวนมากนะครับตอนนี้ และที่ดินในตัวอำเภอแม่ริมสันทราย อำเภอแม่แตง มีแนะนำอีกหลายแปลงนะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ